ส่งการบ้าน เห็นบ่เห็นมันเต้นบ่ มันเป็นรูปหยังนั่น นั่นดิว นั่นแหละ นั่นน่ะผี น้องโฟเป็นรูปหยังน้องโฟ ก็ขึ้นก็ขึ้นเที่ยงเที่ยง มันเต้นไปน่ะจะบอกมันเต้นรอบวงกลมล่ะ เห็นไหม เต้นรอบวงกลมเห็นไหม มูเล่มูเล่เร็ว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  มูเล่มาดูหน่อยเห็นไหมมันเต้นวงกลมแล้วน่ะเห็นไหม เห็นปะ
อุ๊ย